ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่รักแล้วก็เคารพทุกๆท่านเลยนะครับผมก็กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง São Paulo ฟุตบอลที่สวยงามของเราสำหรับเรื่องราวข่าวสารในวันนี้นะครับผมทางช่อง São Paulo ของเรานะครับก็ได้นำเรื่องราวของเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตานะครับมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องแฟนบอลไทยได้รับชมรับฟังนะครับให้หายคิดถึงกันบ้างนะครับหลังจากที่จบศึกเอเชียนคัพไปก็ดูเหมือนข่าวของเจ้าตัวเนี่ยจะเงียบๆไปจากสื่อนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมใกล้คัดฟุตบอลโลกแล้วเดี๋ยวเจ้าตัวก็คงได้กลับมาช่วยทีมชาติไทยแหละครับโดยเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตานะครับผมก็ลงสนามฝึกซ้อมกับ โอเอช ลูเวนอย่างต่อเนื่องเลยนะครับและลุ้นได้รับโอกาสลงสนามนะครับในเกมที่จะดวลกับยูนิโอเซนกิวรัวนะครับทีมจ่าฝูงของลีกในสัปดาห์นี้ด้วยนะครับโดยเมื่อวันที่ 29 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้นะครับสโมสร โอเอช ลูเวนก็ได้มีการออกมาโพสต์ภาพการฝึกซ้อมนะครับเตรียมทีมก่อนที่ทีมนะครับผมจะลงเล่นโปรแกรมสำคัญนัดดวลกับจ่าฝูงของศึกจูบิเลนโปรลีกกันเลยนะครับผมในนัดที่ 28 ของฤดูกาลแล้วล่ะครับโดยการเปิดบ้านพบกับยูนิโอเซนกิวรัวนะครับจากการฝึกซ้อมณสนามฝึกซ้อม โอเอช ลูเวนแบงค์คัพอะคาเดมี่นะครับก็ได้ปรากฏภาพของเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตาแข้งขวัญใจชาวไทยนะครับก็ลงฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อที่จะช่วยทีมนะครับทำคะแนนหนีโซนท้ายตารางให้ได้ละครับจากผลงานปัจจุบันของ โอเอช ลูเวนนะครับเก็บไปเพียง 26 คะแนนเท่านั้นนะครับรั้งอันดับ 12 ของตารางคะแนนมีแต้มเหนือพื้นที่ตกชั้นเพียง 1 คะแนนเท่านั้นนะครับก็เรียกได้ว่าสถานการณ์ของทีมเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงพอสมควรเลยล่ะครับผมสำหรับ โอเอช ลูเวนนะครับผมก็จะลงสนามพบกับยูนิโอนเซนกิวรัวนะครับในวันเสาร์ที่2นะครับเวลาเที่ยงคืน 15 นาทีนะครับก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตาจะมีรายชื่อสตาร์ทเป็น 11 ตัวผู้เล่นหรือไม่นะครับหรือว่าจะมีชื่อบนม้านั่งสำรองนะครับก็เป็นกำลังใจให้น้องมันแล้วก็เป็นกำลังใจให้ โอเอช ลูเวนกันต่อไปนะครับเพื่อที่ทำแต้มหนีห่างจากโซนตกชั้นให้ได้นะครับผมเอาละครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรายงานข่าวสารประจำวันก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับรวดเร็วกระชับฉับไวไม่ยืดเยื้อก็ต้อง São Paulo ฟุตบอลที่สวยงามของเรานี่แหละขอบคุณมากๆเลยนะครับ